คิดถึงท่าเดินเป็ด เป๊ะมากอ่ะเป๊ะที่สุดอ่ะ
ไปที่สุดในบรรดาเดินเป็ดแล้วล่ะ
เป๊ะตั้งแต่ตอนเตรียม
หัดขับเครื่องบินยังอะไบอะ
ยากมาก ขับแป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมด
แบตหมด
แบตหมดเร็วเหลือเกิน
คงจะใช้ท่าผาดโผนไง
ใช้ถ่านชาร์จหรือใช้
ไม่รู้
สายปลั๊กเสียบ
อ๋อ แต่มันคนละลำกันนี่หว่าที่มีซื้อไว้เขาก่อน
ไปซื้อมางง
บีเอ็นจะให้แต่คอนเสิร์ตแล้วไงแต่
ว่าจะมาจอดบนหน้าผากไว้
แต่ว่าจะบินแล้วขับให้จอดบนหน้าผากเลยมีบอกแต่ว่ามันมืดก่อนไงเราออกมาไงมันมืดแล้วไม่ได้ให้
แคบ
ไอ้ก็ว่าอยู่ดีๆทำไม
มันค้างแต่คอนเสิร์ตไง
ไปทริปปลูกป่าทำไมต้องขับเฮลิคอปเตอร์วะงง ก็งง
เขาค้างแต่คอนเสิร์ตแล้วไม่ได้ให้
แล้วถ้าไปแล้ววันนี้มันปิดปรับปรุง
ไปรวยแล้วมีลัมโบกินี่หนึ่งคันมีเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัว มีฮอส่วนตัวมีลัมโบกินี่ส่วนตัว หรือเรือยอชต์
เรือ
เออ
พี่ให้เรือสังกะสี
เรือ ที่ต้องจุดเทียนใช่ไหมเออจุดเทียนแล้วเล่นในน้ำมันเป็นของเล่นโบราณอ่ะ
เล่นอะไรเล่นอะไรกะละมัง
เออ
ในโคมไหมอ่ะ ไม่เปิดเทอมภาษาไทยไม่หัวโลกอะไรหัวโลก
ไปหรอกไป
มาไม่ได้ท้ายเร็ว
เดี๋ยวเรียนแต่วันแรก
ไม่ได้เรียนแต่วันแรก สีไม่ไหนสีไม่เหลือน้อง
หัวรก
เป็นภาษาใต้ก็ไม่หัวโลก เห็นไหมให้สัมภาษณ์ที่ว่าหัวโลก
หัวรกไง ทำไมอ่ะ
มันเป็นภาษาใต้ใช่ไหม
ก็ผมรกไง
ใครก็ใช้ว่าผมรกกันภาษาไทย ภาคกลางก็เออ เขาไม่ใช้ผมรกหรอกนะภาคกลาง
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เออ
ลกภาษาใต้แปลว่ายาว
ภาษาถิ่นคนละคำแล้วกัน
ผมรกรุงรังไง
อ๋อลกรุงรัง
แต่รกเฉยๆ
เออแต่รกก็ไม่ใช้กัน
ใช่ พูดไม่ครบอ่ะ
ชอบไม้อะชอบเอาภาษาใต้มาพูดเป็นภาษากลางใช่ไหมที่โรงเรียนอะ
ใช่
เออ รู้อยู่
โอ้
ไปศึกษาใหม่
ภาษาใต้วันละค
ก็หัวรกรุงรัง
ก็ไม่ได้บอกรกรุงรัง
อะไร โอ้ หัวรก
มานี่มานี่มานี่มา
ยาวอย่างเงี้ยเหรอ
มานี่
เหรอ
เออมันรกอ่ะ
มานี่
มันรกรุงรังนั่นแหละ
แหมแล้วมันจะเห็นหรอกมานี่
ยักษ์คอ
จังหวะเราจะถ่ายตรงลง
น่ากินหรือตาลาย พี่มือสั่น น้องกินแบบนี้ไม่ได้ กินเหล้าสู้ตาย
ถ่ายไปมุกกดตลอดเลย
ขาวดำเทาอีกแล้วพรุ่งนี้
พี่บอลบ๊ายบายกูมั่นใจ กูมั่นใจ
ทำไมต้องออกตัวอย่างนั้นเหรอ
ฮะเท่จะตายแต่ไบร์ทออกตัวยังไงไม่ได้นะ เดี๋ยวไฟหลุด เดี๋ยวไฟหลุด เดี๋ยวมีปัญหากับหมาม่าที่บ้าน
แล้วแกจอดไหนอ่ะ
นี่ไงข้างนอก
ตรงไหนนะ
ข้างๆนี่ไง
ทำไมมันมาดังแถวเนี้ย
หน้านี่ไงออกไปเลยหัวโค้งอ่ะ
ต้องเพื่อให้พวกเราได้ยินอย่างเงี้ยเหรอ
เทปล่ะ
อย่างเงี้ยเหรอ
รถไบค์ทำไม่ได้นะ เดี๋ยวไฟหลุด
นี่รอๆนะ
พรุ่งนี้ล้างท่อให้ดูหน่อยนะ ฉันรู้ยังไงเดี๋ยวแกสไตล์ไง ขอล้างท่อแล้ว
ยากอ่ะ ใจเราบังคับอยากจะล้างท่อเลย
ฉันไม่เคยคาดหวังว่าแกจะสไตล์ได้เลยนะพูดจริง
พอจะเอียงขวาปุ๊บมันก็
เอียงขวา
ซ้ายอะไรอย่างเงี้ย
พี่เอกน้องหมายถึงลูก
ถอยไปจนติดกำแพงอีกแล้ว
ไปหาความมืดไง
พรุ่งนี้ผู้ชายกี่คนนะ10มีผู้ชาย10คนอ่ะไบร์ทจะเป็นผู้ชายคนที่10หรือเปล่า ไม่เคยเข้าใจอะไรคุณเลย
ที่โหลไงต้องพูดตรง
ที่ผมมันยาวผมยาวผมลาวไม่เคยเถียงเลย
พี่กิ่งพี่กิ่ง
ลาน้องไป3 รอบแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่กิ่งเก็บพลังงานไว้เยอะๆได้ไม่ทำงานต่อ
ทีมสาว